ทดสอบ แบลงค์กัน ก่อนส่งวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบลงค์กัน กระบอกนี้น้องชายอยู่จังหวัดนครพนมเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของรีเท Glock ยี่สิบหก นั่นเอง ตัวนี้ยิง full auto ได้ด้วยนะครับ ปรับยิงรัวได้ด้วยนะฮะ นี่เนาะ ตัวปืนราคาปัจจุบัน เก้าพันเก้าร้อย บาทแถมกระสุน สิบ นัดครับผม น้องชายก็สั่งกระสุนที่ดังที่สุดในตอนนี้เพิ่มหนึ่งกล่องนะครับ เป็นโอกุซานปลอกเงิน ตัวนี้กล่องละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แบลงค์กัน คือสิ่งเทียมอาวุธนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้เนาะ ด้านในมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวนะฮะ กระสุนเขาเป็นแบบนี้ครับ ยิงแล้วมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเอง ร้านก็จะยิงทดสอบด้วยตัวนี้เลย กระสุนแรงสุดนะครับ แล้วก็แถมเป็นตัวนี้ให้ด้วยเลยนะครับ อ่ะ ยิงทดสอบครับผม อันนี้คือกึ่งอัตโนมัติ ถ้าบิดคันตรงนี้ขึ้น กดไกแช่ไว้เป็นการยิง full auto ครับ เวลากดเราก็ต้อง กำแน่นๆหน่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ของผมถ้า เดี๋ยวยิงในระบบ full auto ใหม่นะครับปึ๊บ กดไกแช่ ยิงมันมากครับ ชอบก็ไลน์มาสั่งซื้อนะครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอครับ ที่ร้านก็มีรุ่นอื่นๆอยู่นะ มีอยู่ประมาณร้อยกว่าแบบก็เลือกดูในไลน์ในลิงก์ของร้านได้ครับ